สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ โง่ลึกลับพอดแคสต์ รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลัง สงครามเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเรา กับผมวายุครับ
และวารีค่ะ พอพูดถึงสงครามเทคโนโลยีแล้ว คงไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่และใกล้ตัวเราไปกว่า สงครามระหว่าง iPhone กับ Android อีกแล้วล่ะค่ะพี่วายุ เป็นคำถามโลกแตกเลยนะคะ ว่าอันไหนดีกว่ากัน
ใช่เลยครับวารี แล้ววันนี้เราจะไม่ได้มาตัดสินว่าใครดีกว่าใครนะครับ แต่เราจะมาย้อนดูเส้นทางการต่อสู้ของสองยักษ์ใหญ่นี้ ตั้งแต่จุดกำเนิดไปจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้คุณผู้ฟังได้คำตอบด้วยตัวเองว่า ใครคือผู้ที่เหมาะกับคุณที่สุด
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของมหาสงครามครั้งนี้กันเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในปีคศ สองพันเจ็ด ครับ ในปีนั้น โลกของโทรศัพท์มือถือได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเมื่อบุรุษในตำนานอย่างสตีฟ จ็อบส์ได้ขึ้นไปบนเวที แล้วเปิดตัว iPhone รุ่นแรกให้โลกได้เห็นครับ
iPhone รุ่นแรก วารียังจำความรู้สึกตื่นเต้นในตอนนั้นได้เลยค่ะ
มันคือปรากฏการณ์ที่ช็อกโลกเลยครับ เพราะ iPhone คือโทรศัพท์มือถือเครื่องแรก ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iOS ซึ่งในตอนนั้นยังใช้ชื่อเดิมว่า iPhone โอ เอส นะครับ ที่ใช้หน้าจอสัมผัสแบบเต็มรูปแบบ และที่สำคัญคือเทคโนโลยี Multi Touch ที่เราสามารถใช้นิ้วซูมเข้าซูมออกได้เป็นครั้งแรกในตลาด มันเหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่หลุดออกมาจากโลกอนาคตเลยทีเดียวจริง ๆ
แล้วในขณะที่ Apple กำลังสร้างความฮือฮาอยู่นั้น ฝั่ง Android ล่ะคะ ตอนนั้นทำอะไรอยู่คะพี่วายุ
ในขณะเดียวกันนั่นเอง อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่แห่งโลกเทคโนโลยี อย่าง Google ก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าอนาคตของโลกนั้นอยู่ในมือถือ พวกเขาจึงได้มีการซื้อกิจการของบริษัทเล็กๆ ที่ชื่อว่า Android Incorporated มาอยู่ในมือ และในปีถัดมาคือปี สองพันแปด พวกเขาก็ได้ปล่อยสมาร์ทโฟน Android เครื่องแรกของโลกออกมาครับ
เครื่องแรกของโลก รุ่นอะไรล่ะคะ
มันคือรุ่น เอช ที ซี Dream หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่า T-Mobile จี วัน ครับ และจุดขายที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ Android แตกต่างจาก iPhone โดยสิ้นเชิงเลยก็คือ
คืออะไรคะ
คือการที่มันเป็นระบบเปิดครับ ซึ่งหมายความว่าบริษัทผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือเจ้าไหนในโลกก็ได้ สามารถนำเอาระบบปฏิบัติการ Android ไปพัฒนาและติดตั้งลงในเครื่องของตัวเองได้เลย ซึ่งมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับ iOS ที่เป็นระบบปิด และผูกขาดอยู่กับฮาร์ดแวร์ของ iPhone เพียงเครื่องเดียวเท่านั้น
พอฟังแบบนี้ก็จะเห็นว่าสงครามครั้งนี้มันเริ่มต้นขึ้นจากปรัชญาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่ครับ ฝั่งหนึ่งคือความสมบูรณ์แบบที่ถูกควบคุมไว้ทั้งหมด และอีกฝั่งหนึ่งคือเสรีภาพที่เปิดกว้างให้กับทุกคน และการต่อสู้ของสองปรัชญานี้ก็ได้นำไปสู่ยุคแห่งการขยายอิทธิพลที่ดุเดือดที่สุด มันเหมือนกับเป็นการแข่งขันที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องแสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่เลยครับ
ช่วงเวลาที่ดุเดือดที่สุดก็คือในช่วงปีคศ สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า ครับวารี ในช่วงเวลานี้คือช่วงที่ทาง iOS และ Android เนี่ยต่างก็แสดงพลังของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่เลย เรามาดูที่ฝั่ง iOS กันก่อน
ค่ะ ฝั่ง Apple ทำอย่างไรบ้างคะ
กลยุทธ์ของ Apple นั้นชัดเจนมากครับ พวกเขาไม่ได้ขายแค่โทรศัพท์ แต่พวกเขาขายประสบการณ์ครับ Apple ได้ทำการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Ecosystem หรือระบบนิเวศของตัวเองขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งครับ
Ecosystem หมายถึงอะไรคะ
มันคือการสร้างผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆ ที่ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อครับ ไม่ว่าจะเป็น iTunes สำหรับฟังเพลง App Store ที่เป็นแหล่งรวมแอปพลิเคชันคุณภาพ การเปิดตัว iPad ที่เข้ามาสร้างตลาดแท็บเล็ต และที่สำคัญคือบริการ iCloud ที่เชื่อมข้อมูลทุกอย่างของคุณไว้ด้วยกันครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันได้ทำให้ผู้ใช้งาน ถูกดึงดูดและติดอยู่ในโลกของ Apple อย่างแน่นหนาครับ
อ๋อ คือถ้าคุณใช้ iPhone แล้ว คุณก็จะอยากใช้ iPad ใช้ Mac ใช้ Apple Watch ตามมาด้วย เพราะทุกอย่างมันทำงานร่วมกันได้ดี เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากเลยค่ะ แล้วฝั่ง Android ล่ะคะ เขาสู้กลับอย่างไร
ในขณะที่ Apple สร้างกำแพงเมืองของตัวเอง Android ก็เลือกที่จะสร้างกองทัพพันธมิตรครับ กลยุทธ์ระบบเปิดของพวกเขาได้ผลอย่างมหาศาล พวกเขาได้รับการสนับสนุนจากผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่ของโลกในขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็น Samsung เอช ที ซี หรือ แอล จี
แล้วการมีพันธมิตรเยอะๆ มันดีอย่างไรคะ
มันทำให้เกิดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ครับ ตลาดสมาร์ทโฟน Android จึงเต็มไปด้วยโทรศัพท์มือถือที่มีราคาหลากหลายมาก ตั้งแต่รุ่นราคาประหยัดที่ทุกคนเข้าถึงได้ ไปจนถึงรุ่นเรือธงที่มีสเปคสูงที่สุด ซึ่งถึงแม้ว่าในยุคนั้น Android จะมีปัญหาเรื่อง fragmentation หรือการที่เครื่องรุ่นเก่าๆ มักจะไม่ได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่รวดเร็วเท่า iPhone แต่ด้วยความหลากหลายและราคาที่เข้าถึงง่ายนี้เองครับ
มันก็ได้ใจตลาดในวงกว้างไป
ถูกต้องครับ มันได้ใจตลาดแมสไปอย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือจุดที่ทำให้สมาร์ทโฟน ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นของคนรวยอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกคน หรือที่เรียกว่า อวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม ครับ
อวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ แล้วในยุคนี้ฝั่ง iOS เขามีการปรับตัวอย่างไรบ้างคะ
ในที่สุด Apple ก็ยอมรับในสิ่งที่ตลาดต้องการครับ พวกเขาได้เปิดตัว iPhone หก และ iPhone หก Plus ซึ่งเป็น iPhone รุ่นแรกที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ ออกมาตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค และหลังจากนั้นเขาก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปเลยครับ
เทคโนโลยีอะไรเหรอคะ
นั่นก็คือเทคโนโลยีการยืนยันตัวตนอย่าง Touch ไอ ดี หรือการสแกนลายนิ้วมือ และ Face ไอ ดี หรือการสแกนใบหน้าครับ บวกกับบริการทางการเงินอย่าง Apple Pay ทั้งหมดนี้มันได้ทำให้ iPhone ไม่ใช่แค่โทรศัพท์อีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นเหมือนกุญแจ ที่ใช้ในการเข้าถึงชีวิตในโลกดิจิทัลทั้งหมดของเราครับ
เป็นการผูกชีวิตของเราเข้ากับโทรศัพท์อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ แล้วฝั่ง Android ล่ะคะ เขามีอะไรมาสู้บ้าง
ฝั่ง Android นั้นยิ่งพัฒนาไปเร็วมากขึ้นไปอีกครับ ผู้นำอย่าง Samsung ก็ได้เปิดตัวซีรีส์ Galaxy Note ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมอย่างปากกา S Pen ซึ่งสร้างตลาดใหม่ให้กับคนที่ต้องการใช้โทรศัพท์ในการทำงานและจดบันทึก ในขณะเดียวกัน ผู้เล่นหน้าใหม่จากประเทศจีนอย่างหัวเว่ยและเสี่ยวมี่ ก็ได้ก้าวเข้ามาในตลาด พร้อมกับกลยุทธ์ที่เขย่าวงการ
กลยุทธ์อะไรเหรอคะ
กลยุทธ์สเปคแรงในราคาที่คุ้มค่าครับ พวกเขาออกโทรศัพท์ที่มีสเปคเทียบเท่า หรือดีกว่ารุ่นเรือธงของค่ายอื่น แต่ขายในราคาที่ถูกกว่ามาก ซึ่งกลยุทธ์นี้ก็ได้ทำให้ Android กลายเป็นสมาร์ทโฟนสำหรับทุกคนอย่างแท้จริง ในขณะที่ iOS ก็ยังคงวางตำแหน่งของตัวเอง ให้เป็นสินค้าพรีเมียมสำหรับตลาดบนต่อไป
พอฟังแบบนี้แล้วก็จะเห็นว่าทั้งสองค่ายต่างก็หาเส้นทางของตัวเองเจอแล้วอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วในยุคต่อไปล่ะคะ เมื่อสเปคของโทรศัพท์มันเริ่มจะตันแล้ว พวกเขาจะแข่งขันกันที่อะไรต่อ
พอเราก้าวเข้าสู่ช่วงปีคศ สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับวาลี สมรภูมิรบของวงการสมาร์ทโฟนก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย มันไม่ได้แข่งขันกันที่สเปคเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่ตอนนี้มันคือการแข่งขันกันที่สมองของโทรศัพท์ครับ
สมอง หมายถึง เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และก็รวมถึงเทคโนโลยีการเชื่อมต่อแห่งอนาคตอย่าง ห้าจี ด้วย เรามาดูที่ฝั่ง iOS กันก่อนนะครับ
ค่ะ ฝั่ง Apple ทำอย่างไรบ้างคะในยุคนี้
Apple ได้ทำการอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วยการเปิดตัว iPhone สิบสอง ซึ่งเป็น iPhone รุ่นแรกที่รองรับการใช้งาน ห้าจี ครับ และในด้านของซอฟต์แวร์ เขาก็ได้ทำการพัฒนา iOS สิบสี่ ไปจนถึง iOS สิบเจ็ด ที่เน้นไปที่การปรับแต่งหน้าจอได้มากขึ้นอย่าง Widget โหมดการใช้งานใหม่ๆ อย่าง Standby Mode และที่สำคัญที่สุดคือการชูจุดเด่นในเรื่องของความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของผู้ใช้งานอย่างเข้มข้น จนทำให้ Apple กลายเป็นแบรนด์ที่ผู้คนให้ความเชื่อถือในเรื่องนี้มากที่สุดในโลกครับ
เป็นการสร้างจุดขายที่แตกต่างและแข็งแกร่งมากเลยนะคะ แล้วฝั่ง Android ล่ะคะ เขามีอะไรมาสู้บ้างในยุค เอ ไอ นี้
ฝั่ง Android ก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับ และพวกเขาได้เปิดศึกในสมรภูมิใหม่ที่ Apple ยังไม่กล้าลงมาเล่นด้วยซ้ำ นั่นก็คือนวัตกรรมหน้าจอพับได้ของ Samsung Galaxy Z Series ครับ ซึ่งได้สร้างความฮือฮาและเปลี่ยนรูปแบบของสมาร์ทโฟนไปอย่างสิ้นเชิง
แล้วในด้าน เอ ไอ ล่ะคะ
ในด้าน เอ ไอ ผู้นำตัวจริงก็คือเจ้าของระบบเองอย่าง Google ครับ พวกเขาได้โชว์พลังของ เอ ไอ อัจฉริยะผ่านทางสมาร์ทโฟน Google Pixel ของตัวเอง
ด้วยฟีเจอร์ที่น่าทึ่งอย่าง Magic Eraser ที่สามารถลบวัตถุที่ไม่ต้องการออกจากภาพได้อย่างเนียนกริบ หรือเทคโนโลยีการถ่ายภาพในตอนกลางคืนที่ล้ำหน้า จนแม้แต่ Apple ก็ยังต้องยอมแพ้ในบางมุมเลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วก็จะเห็นว่าการแข่งขันในยุคนี้มันล้ำลึกและน่าตื่นเต้นกว่าเดิมมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของความฉลาดและความสร้างสรรค์แล้วค่ะ
ใช่เลยครับ และมันก็นำมาสู่สถานการณ์ในปัจจุบันที่คำถามที่ว่า iPhone หรือ Android ดีกว่ากัน มันไม่ได้มีคำตอบที่ตายตัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นคำถามที่สะท้อนถึงตัวตนของผู้ใช้งานแทน ในปัจจุบันนี้การแข่งขันของทั้ง iOS และ Android มันได้กลายเป็นสิ่งที่มากกว่าแค่การขายโทรศัพท์มือถือไปแล้ว
มากกว่าการขายมือถือ
ใช่ครับ ถ้าเรามองไปที่ฝั่ง iOS หรือ Apple ในตอนนี้นะครับ จุดเด่นที่สุดของเขาไม่ได้อยู่ที่ตัว iPhone เพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือ Ecosystem ที่ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อครับ การที่ iPhone Mac iPad และ Apple Watch ของคุณ สามารถทำงานเชื่อมต่อกันได้อย่างกลมกลืนและสมบูรณ์แบบ นี่คือจุดแข็งที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ครับ
เป็นประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะ แล้วฝั่ง Android ล่ะคะ
ในขณะที่ฝั่ง Android จุดเด่นที่สุดของเขาก็ยังคงเป็นปรัชญาดั้งเดิมของเขานั่นแหละครับ นั่นก็คือเสรีภาพและความหลากหลายครับ บวกกับฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มักจะออกมาก่อนเสมอ และความคุ้มค่าของตัวเครื่อง และที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ ที่กำลังจะเข้ามาขับเคลื่อนประสบการณ์ของผู้ใช้งานให้ล้ำหน้าไปอีกขั้นครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันก็ทำให้คำถามที่ว่าอันไหนดีกว่ากัน ดูเหมือนจะไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ เพราะในปัจจุบันนี้คำถามที่ว่า iOS หรือ Android ดีกว่ากัน มันไม่มีคำตอบที่ตายตัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นคำถามที่สะท้อนถึง คุณค่าที่ผู้ใช้งานแต่ละคนเลือกมากกว่าครับ
หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่า ถ้าหากสิ่งที่คุณให้ความสำคัญคือ ความพรีเมียม ประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหล และความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวคำตอบของคุณก็คือ iOS ครับ
แต่ถ้า
แต่ถ้าหากสิ่งที่คุณให้ความสำคัญคือ ความยืดหยุ่นในการปรับแต่ง ความคุ้มค่าต่อราคา และนวัตกรรมหรือฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ล้ำสมัยคำตอบของคุณก็คือ Android ครับ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนและเห็นภาพมากเลยค่ะ
ใช่ครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสงครามสมาร์ทโฟนที่ยังคงดำเนินต่อไป สงครามที่ไม่ได้มีผู้ชนะเพียงคนเดียว แต่คือสงครามที่ได้สร้างทางเลือกที่หลากหลายให้กับผู้บริโภคอย่างเราๆทุกคนครับ
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่วายุที่มาช่วยย่อยประวัติศาสตร์เทคโนโลยีที่ซับซ้อนนี้ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ทำให้ต่อไปนี้เวลาจะเลือกซื้อมือถือเครื่องใหม่ วารีคงจะมีหลักในการตัดสินใจที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ
ยินดีเสมอครับ และหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้มุมมองใหม่ๆ ไปเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของโง่ลึกลับพอดแคสต์ก็หมดลงแล้วครับ
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางในสงครามสมาร์ทโฟนไปกับเราจนจบตอนนะคะ
กลับมาพบกับเรื่องราวลึกลับซับซ้อนรอบตัวเรากันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมวายุ
และวารี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ